ลืมใส่ไมค์ เอา ต้องใส่ไมค์หรอกคน เดี๋ยวย่างมาในวัดแห่งหนึ่งนะครับเนาะ อยู่แถวบ้านอัน เพิ่นไปสั่งปะ เดี๋ยวเบิ่งวิวรอบๆ บรรยากาศนะครับเนาะ มันจะเป็น อันเนี้ย เป็นป่านะครับ ยินดีต้อนรับเนี่ย เขาก็ยังว่าอยู่ ยินดีต้อนรับแสดงว่าเขาขึ้นไปได้ มาชมวิวอย่างเงี้ยเนาะ เออ งามแล้วธรรมชาติ อ๋อ หันเด้อ วัดอยู่เทิงอัน มีเจดีย์ มีอีหยัง เขาเอิ้น นี่นะครับเนาะ อยากมาชมธรรมชาติแล้วครับ วัดวาสวยงาม ความสวยงามที่อยู่บนภูเนาะ มีหมาพร้อมเลย ให้อยากขึ้นไปเด้ ยินดีต้อนรับ บันไดไชยมงคล เชื่องไว้เนี่ย เชื่องไว้แล้วบ่ เชื่องไว้เนี่ย คือสีงาม เชื่องไว้แล้วก็ดี มีแต่โซลาร์เซลล์แล้วอยู่นี่ นี่ก็จะ อันนี้ผมขอเข้ามาชมได้บ่ครับเนี่ย เข้ามาชมในวัดได้บ่ครับ เข้ามาเที่ยวชมในวัดได้บ่ครับ ขอถ่ายวิดีโอเด้อ ฮะ ยังเกาะ โอ้ย ในสกลนี่แหละครับ มาแต่ ครับ ครับ เชิญแซ่บครับ ขอถ่ายได้บ่ ครับ ขอบคุณครับ นี่เนาะครับเนาะ บรรยากาศสวยงามเนาะ เขาเจ้าขออนุญาตไปแล้ว เพิ่นก็คือสิบ่ว่าหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยว เพราะว่าวิวมันสวยงามครับทางนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ อ๋อ ได้ขึ้นไปชั้นพุ้น ยังสวยงามนะครับทางพุ้นเนาะ วิวทางพุ้นสวยงามนะครับ สวยงาม นี่ครับ ว่าอยู่วัดอีหยัง น่าจะขึ้นได้ล่ะ เขาเจ้าต้องเฮ็ดบันไดเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวเราไป ขึ้นไปอยู่บ่วะ นั่นแหละ เขาเจ้าให้ถ่ายไป มาเที่ยวเล่นครับ <laughs> มาเที่ยวเล่นครับ ขอย่างชมหน่อยเด้อครับ ฮะ ขอเดินชมหน่อยเด้อครับ ขอมาย่างเล่นครับ มาขี่รถเล่นครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้ นี่นะครับ มีธรรมจักรเนาะ รูปสวยงาม พระเจ้าเฮ็ดได้สวยงามนะครับเนาะ บนโขดหินเนาะ แล้วก็มีวัด มีพระพุทธรูปเนาะครับ เป็นแก้วมรกตนะครับเนาะ อ๋อ แต่ว่าเสียงเฮาสิบ่ดังแล้ว บ่ใส่ไมค์ นี่ครับ ได้มาแล้วก็ต้องขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องศาลา ศาลาดาหาชัยนะครับเนาะ อาจจะมืดจังหน่อยเด้อกล้องก็ได้ เบิ่งนี่แหละครับ สถานที่หม่องใดสวยงามเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าติดถังไว้ ก็เห็นน้ำดื่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิเนาะ พระสอน จักเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดดอกนี่ครับ วิวสวยงาม กลับเอา ไปหาวิวเฮาก่อนบัดนี้ ชมวิวเฮาต่อ โอ้ งามแท้เด้ จะขึ้นอยู่ เขาเจ้าให้ขึ้นอยู่พุ้นน่ะ ก็เลี้ยวไปทางนี้เพิ่นงามเลยเนาะ
เนาะ
อยู่จุดนี้เนาะครับเนาะ เลี้ยวไป โอ้ย นะครับ ถ่ายอยู่ กดพอโฟกัสนะครับ ครับ มุมนี้เนาะ นี่ครับ พุทธรูป พุทธรูปเป็นเขียวมรกตนะครับเนาะ ก็สวยงามนะครับ อยู่บนภูครับ มุมนี้อาจจะมืดจักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเดินต่อ มาเที่ยวชมบรรยากาศอย่างเนี้ยเนาะครับ ไปสู่อันใหม่ อย่างนั้น <laughs> สิเที่ยวภาคเอาเบิดแล้วก็ไปพุ้นละ พระเจ้ามองเขาอันนั้นพุ้นละ เจ้ามาเฮ็ดบุญเนาะ ทำบุญ เนี่ย สวยงามนะครับ เจ้าสงสัยมาเฮ็ดบุญเนาะ ครับ <laughs> สุดเสียบ นี่ครับ สวยงามนะครับเนาะ เจ้าเฮ็ดแบบว่าไอ้นั่นน่ะ สวยงาม เขาเจ้าก็สิ
ลง
เออ มันใช้ทางลงเนาะ ลงทางก็ได้บ่ ลงทางลง ขึ้นไปบ่ได้บ่อันสัก เจ้าให้ขึ้นอยู่บ่ เนาะ จะขึ้นหม่องนั้นนะ สูง น่าจะให้ขึ้นเนาะ ถอดแตกก็ได้สาว ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายมันนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ เทปูนใส่นี่เลย หม่องวิวนะครับ เนี่ยครับ สวยงาม วิวนี่สวยงามนะครับ อยู่บนภูเขา นี่นะครับเนาะ เราจะไปหาชมวิวก่อนนะครับผม ลองติดตามไป นี่ครับ จักเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดดอกครับ สวยงามเนาะ